คุณแม่ก็ยังอยู่กับ จากเหมือนเดิม
คนก็บ่เข้าใจเลยนะเก่งว่าเฮาหยิบแต่มื้อ ว่าเฮาหยิบแต่มื้อนั้นก็สิแล้วมันบ่แล้วมันมาเรื่อยๆ มันมาเรื่อยๆนะคะมื้อเช้านี้ก็มาอีกแล้วเนี่ย
เขาเอามาสั่งอีกเหรอ
เออมาสั่งอีกก็ได้เฮ็ดให้เขามันบ่แม่นว่า หยิบแล้วก็แล้วเดะเพราะว่า มันบินบ่พร้อมกัน
มันไม่ได้ทำวันเดียวเสร็จนะครับ
โอ๊ย มันบ่แม่นเฮ็ดมื้อเดียวเด้2 มื้อจ้าอย่าไปเข้าใจผิด เขาบอกว่าฤดูกาลต้องฟังให้มันชัดนะคะ แต่ปีนี้มันบ่ได้ดอก คนไม่ไปเยอะ ทุกปีนะมันได้แน่นอน
อืม
ปีนี้บ่ได้หลายดอกคือบ่มีกำลังเฮ็ดพร้อมมันหยัง ถึงแบ่งกันไปเฮ็ดพร้อมจั่งซี้ แบ่
แบ่งกันทำ
งกันทำเพราะแม่เฮ็ดผู้เดียวมันไม่เสร็จหรอก
เราไม่ได้แบบว่ามาตั้งเฮ็ดโดยเฉพาะเนาะ
เออมันเป็นฤดูกาลของมัน เป็นฤดูกาลฤดูกาลละเท่านี้แหละ มันเบิดกว่าคนสิบินไปแล้วมันก็คือหมดไปมันไม่ใช่ว่า เราต้องทำตลอดจั่งซี้แหม
อืม
เขาบินไปหมดวันที่นี้มันก็หมด เอาไหมแม่ เอามาหมดทุกถุง
ยังไม่เย็บเหรออันนี้
เย็บปากมันแบบนี้ แล้วก็จะใส่เชือก
เย็บปากใส่เชือก พับปากนะครับ
ฮะ
ไม่บอกว่าพับปาก
วันนี้เขาก็จะไปพับอีกเชือกที่สองอีก เวลาเราใส่เชือกมันก็ไปพับอีกนะ
อืม
ไม่ใช่แค่นี้
ม้วนลงอีก
ก็ม้วนลงอีกนี่ไงมันก็สวยแล้วทีนี้ เราก็ทำจะใส่เชือกไง อันนี้เขาไม่ใส่หู แล้วแต่เขาจะสั่ง
อืมเขาจะสั่งรูปแบบไหน
เขาไม่ใส่หูจ้า สวีเดนเขาถึงแล้วกิ่งเอ้ย ไปเขาถึงแล้ว
ถึง สวีเดนแล้ว
ถึงแล้วพวกที่เขามาเย็บกับแม่นี่แหละ เขาถึงสวีเดนแล้ว สวีเดนผลไม้เยอะปีนี้
อืม
แม่อ่านมึงคอมเมนต์กับอยากหัวอยู่ดอก อ่านมึงคอมเมนต์ที่กิ่งกับผมลง
แล้ว
ไปเก็บผลไม้
อ๋อ
อันวันนี้มีคนมา อยากไปหาค่าน้ำค่าไฟมาเลย
<laughs>
มันไม่ได้คุณจะไปคิดแค่นั้นไม่ได้นะคะ
ทำไมอ่ะ
โอ๊ยจะไปคิดไปหาค่าน้ำค่าไฟยังไงเราไปทำงานเราไปต้องไปขนเงินมานะคะไม่ใช่ว่าไปเอาแค่ค่าน้ำค่าไฟบริษัทเขาก็ไม่เอาเหมือนกัน
ทำไม ต้องเอามาเยอะๆใช่ไหม
บริษัทเขาก็ต้องการผลงานจากเราปฏิว่าอยากไปเหมือนกันอยากไปหาค่าน้ำค่าไฟอยู่บ้าน
เนี่ย
อุ้ยอย่าว่านะคะมันหล่อเหลบ่ได้ค่ะเรื่องการไปทำงานเนี่ย ไปหาค่าน้ำค่าไฟยังไงคะ
อาชีพเสริมไงคิดว่าเป็นอาชีพเสริม
ไม่ได้นะ ไม่ใช่ ถึงจะเสริมแล้วก็ข้ามน้ำข้ามฟ้าข้ามทะเลไปแล้วก็เอามาให้มันแบบ บริษัทถ้าเขาผลงานไม่ได้เขาก็ไม่เอานะกิ่ง
อืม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 
เขาต้องดูผลงานอีกนะหนึ่งเขาเอาเราไปทำงานเขาก็ต้องการ ผลไม้เข้าบริษัทให้เยอะที่สุดถ้าผู้ใดไปนอนเล่น
อืมอืม
เขาส่งกลับบ้านเลยค่ะ
เออก็เหมือนก็ทุกบริษัทแหละเนาะมันก็เหมือนเราทำงานเออ
ทุกบริษัทค่ะบ่แม่นว่าสิไป ไม่ได้
ไม่ใช่ว่าไป เฉยๆเนาะ
ไม่ได้2 เดือนเราต้องอุตลุดเลย อีหยังข้าวหน้ามันกินซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่คันบ่แซ่บก็บ่กินคันหาได้ก็บ่กินเลย
อืม อืม
ทำงานอย่างเดียวค่ะ
รีบทำเนาะ
ตื่นเช้าขึ้นอ่ะตื่น ได้นอนแค่วันละ2 ชั่วโมง
อืม หนักแล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งก็มาบอกเหมือนกันว่าเออเขาพิมพ์มาว่ามันไม่ใช่ง่ายไม่ใช่ง่ายเด้อเออ
มันไม่ใช่ง่ายนะคะ ที่สุดในโลกแล้วก็ที่สุดในชีวิตของคนเลย
อืม ใช่ ใช่เขาบอกอยู่เห็นคนมาเมนอยู่
เพราะว่าคนที่เคยไปเขาสิรู้จักเพราะว่าคนที่คอมเมนต์ว่ามันไม่ใช่ง่ายดิคือแบบว่าเขาไปลองมาแล้ว
อืม
บางคนก็สาบเลย บางคนก็สาบแช่งเลยนะ
<laughs> ถามทำไมอ่ะ
กูเอาสาบกูบ่มาอีกแล้วเป็นน้ำมึงแหละเฮ็ดให้กูลำบากลำบนอีหยังสิเขาก็ว่าได้เก่ง
เอ อ นี่เขาบอกว่าศึกษาข้อมูลดีๆมันไม่ใช่ว่าไปแล้วได้ทุกคน
นั่นแหละมาขายนาก็มีด้วยค่ะ
นี่เขาบอก เออ
มาขายที่ใช้หนี้ก็มีนะคะ
ใช่ นี่เขาบอกว่า เหลือเงินกลับมาแค่8,000 บาทว่าสั้น
แมน
เออ
อันนี้คือคนแบบว่าสู้ไม่ไหวอ่ะมันลำบากมาก
ต้องบอกว่ามันไม่ได้ว่าได้ทุกคนเด้ออืม
นั่นล่ะ ที่คอมเมนต์ว่าไปหาค่าน้ำค่าไฟ <laughs> มันไม่ใช่ อย่าไปหาไก่ปะนั่นค่ะ
<laughs> เอาทำไม
หาอยู่บ้านเฮาก็ได้
<laughs> เขาอยากไปไกลเนาะ
บ่ไม่อ่านไม่อ่านไม่ก็เลยว่าเอ้า <laughs> คือพาจังซี่
<laughs> เขาก็อยากได้ไง
เราอยากได้เราต้องขนเงินแสนมาบ้านให้ได้นะคะ
เออ
จังแม่นี่ ย่างปีผลไม้ที่มันไม่ออกไม่เกิดอ่ะ
อืม
แม่ต้องได้อย่างต่ำละแสนสามแสนสี่กลับมาบ้านนะคะ
บางปีถ้ามันไม่ดกประมาณนี้ใช่ไหมครับอืม
ถ้ามันไม่ดกเราก็ต้องดันให้มันได้อ่ะ
เห็นเพจอยู่ฟินแลนด์อยู่ก็มีหลายคนที่เขาทำเพจอยู่นู่นเนาะก็เห็นว่า เหมือนตอนเนี้ยเขาบอกว่าเขากำลังรีบเก็บเพราะว่าเดี๋ยวคนจะมาเก็บเยอะ
นั่นแหละ คนไทยจะไปเยอะเพราะอยู่ที่นั่นเขามีญาติเชิญผู้ญาติเชิญเขาก็ไปหลายแล้วดี
เออ <laughs> พวกทั้ง
พวกที่เขาไปได้ผัวฝรั่งอยู่ที่นั่นน่ะ
อืมอืมอืมเขามีญาติมีอะไรเนาะ
ก็ญาติกันได้จริงเวลาคนไทยไปเขาสิย่านเพราะว่าหนึ่งคนไทยมันทำงานหนักงานแบบหามรุ่งหามค่ำงานอุตลุดไม่มีเวลาสิแม่มันนี่
อืมอืม เออเออ อืม
ซุ้มเมียฝรั่งเขาก็ฝ้าวเอาเด้
ใช่เมียฝรั่งเขาบอกว่าเขาจะไม่ชวนกันมาเขาจะมาคนเดียว
นั่นล่ะต่างคนต่างห่วงได้เก่ง
<laughs> เออเออ
ต่างคนต่างห่วงดี
ใช่
คันคนไทยได้เข่ามองใดละมองหันเกี้ยงเบิด ไทยกินเรียบค่ะ
เออตอนนี้เขากำลังคนไปก่อนกำลังรีบเก็บเลย
ค่ะ คนไปก่อนฟินแลนด์ยังไม่ไป
เออไปแต่สวีเดน
ไปแต่สวีเดนสวีเดนถึงแล้วนะคะ
อืม แล้วแม่จะไปวันไหนเนี่ย
อันเบื้องก่อนมาดามว่า บางทีก็จะได้เลื่อนการบินไปเพราะว่าอัน ใบเอกสารยังไม่ครบ
อืม
แต่เรียนไปก็บ่หลายมือดอกว่าทุกปีน่ะแม่บินวันที่12หรือ13ใช่ไหม
ใช่
13บินไปแล้วก็ยังไม่ได้เก็บนะ
อืมอืมอืม
ต้องเก็บวันที่25ทุกปีเพราะว่าเขาเปิดโรงงาน
อืมอืม
เขาเปิดโรงงานทุกปี
เราถึงจะวิ่งไปเก็บเนาะ
ใช่วันที่25ได้เก็บทุกปีนะคะอันนี้ถึงแม่สิไปวันที่21ก็ไม่สาย
อืมอืม
เพราะว่าแม่นไปแต่วันที่10กว่า ก็ไปนอนรอเหมือนเดิม
อืม
อันนี้ถ้าไปวันที่21 22ก็ได้23ก็ได้ไม่เป็นไรไปฮอดกันวันที่25เขาก็เปิดโรงงานพอดี
ก็จะได้เก็บเลยเนาะ
ก็ได้เก็บพอดี
อืม นี่นะครับ ไปหาค่าน้ำค่าไฟเนาะ
ไม่ดอก
<laughs>
อยู่บ้านเนี่ย เพิ่นกลับมาเพิ่นบ่ได้ทุนบ่ได้กำไรเนี่ยเพิ่นมาขายทีพุ่นเด้อมันบ่แม่นของหล่อเหล่ได้เก่ง
อืม เพราะถ้าไปแล้วติดลบใช่ไหม
ติดลบนะคะ
อืม
ได้มาขายพี่ซ้ายเนี่ยได้มาขายบ้านทีเลยเนี่ย
ต้องบอกว่าไม่ใช่ว่า
ไม่ใช่ง่ายนะคะ
ไม่ใช่ง่ายแล้วก็ไม่ได้ได้ทุกคน
คนที่อยากไปอย่าพึ่งคิดนะคะมันไปไม่ได้ง่ายๆนะคะบัดนี้บริษัทเขาก็ต้องเช็คคนอีกว่าคุณเคยไหม
อืม อืม
แล้วคุณจะสู้ไหม
เขาจะทำให้เราได้ไหมเนาะ
คุณจะทำให้ผลงานกับบริษัทได้ไหมต้องเป็นแบบนี้บ่เป็นว่าไปแล้ว ไม่ได้
ไม่ใช่ว่าเขาจะรับใครก็ได้อืม
ไม่ใช่มันถ้ารับก็อยู่กับแม่เป็นคนพิจารณาเพราะว่าในสายแม่ไงแต่ถ้าไปหามาดามออยมาดามออยไม่รับคนหรอกเพราะว่าคนเก่าเขาก็เยอะ
อืม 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 เขาก็จะเน้นคนมีประสบการณ์มากกว่าเนาะ
ๆใช่อันนี้พอดีว่า บ่รับคนใหม่มันจะเป็นคนเก่าได้จังใดคุณต้องศึกษาให้ดีว่าคุณสู้ไหมอ่ะ
อืม
ต้องสู้ที่สุดเลยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆมันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะคะก็ว่าแต่แม่เฮ็ดทำงานอยู่บ้านเฮาอุตลุดแบบนี้ไปพุ่นเนี่ย แม่บอกเลยว่าการเก็บผลไม้นี่ลำบากที่สุดในชีวิตที่เกิดมา
ลำบากกว่าทำนาอีก
โอ้ยอันนี้ขี้ปะติ๋ว ลำบากที่สุดในชีวิต
อืม
นะคะแต่คนก็ต้องไปเพราะว่า2 เดือนเนี่ยมันได้เงินคุ้มค่ามาบาทในเก่ง
อืมอืม
บางคนก็ได้300,000เก็บ
เออ
บางคนก็ได้250,000บางคนก็ได้2ปีกายไม่ได้210,000
อืม
บางคนก็ได้8,000
อืมมันแล้วแต่คนจริงๆเนาะ
บางคนก็ไม่เหลือ
เออ
นะคะ มันต้องเก่งทุกอย่าง
ปัจ แล้วอีกอย่างหนึ่งต้องบอกอย่างนี้ว่าปัจจัยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเก็บผลไม้ขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตในระยะเวลา2 เดือนนั้นด้วย
ใช้ชีวิตคุณต้องเข้าใจการใช้ชีวิตด้วยนะคะ
ถูก
ไม่ใช่ว่า
มันเออ
ไปแล้วมันลำบากทุกอย่างฝนตกแบบเนี้ยอยู่บ้านเฮาได้แหลนเขาโฮมเด้อฝนตกอยู่ที่ฟินแลนด์หรือสวีเดน
เออ
ได้ตากฝนออกไปนะคะแข่งฝนออกไปนะคะ
เออ ต้องทำอ่ะ
ทั้งลมทั้งบักเห็บทั้งหิมะ
อืม
เอาสิคะ
อืม
ทั้งหินทั้งยุง ทั้ง
<laughs>
ทุกอย่างอ่ะ
อืม อืม
คุณต้องเข้าใจการทำงานแต่ว่าอันนี้เขาก็บอกเรียเปียไปสิดอกแต่ว่าเพิ่นบ่เข้าใจแม่นเว้าไปเพิ่นว่าอันอีหยังกันซีนย่านได้ไปจังซั่นจังซี่ก็คือจังเกงปีกายนี่แหละก็บอกมาตรงๆเลยสิ
อืม อืม เออเออเออ เออ
ว่านู่นว่านี่ว่านั่น
เออ
บอกไม่ได้คุณต้องมาศึกษาข้อมูลก่อนแล้วบริษัทเขาก็จะไม่รับคนง่ายๆนะคะเขาจะรับคนที่มีประสบการณ์ด้วยถ้าเอาไปก็เกิดปัญหากันแบบนี้แหละเขาฟ้องร้องกันเนี่ยมันยากกันอยู่นอนเขาฟ้องร้องนี่แหละ
ต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าเราไม่อยากให้ไปนะจริงๆบริษัทเขาก็อยากได้คนทำงานไปเยอะๆนั่นแหละเพื่อกำไรของเขาแต่ว่ามันก็เขาก็ต้องดูคนเหมือนกัน
อืม ถ้าไปมีปัญหาแบบนี้แหละ
ใช่
บริษัทที่ถูกฟ้องร้องอยู่นี่คือไปไม่ได้แล้วก็มันกระทบกันไปหมดเลย
ใช่บางคนไปแล้วก็มีปัญหาเขาก็ต้องตรวจสอบถ้าเป็นเราในมองมุมกลับถ้าเราเป็นเจ้าของบริษัทเราก็ต้องพิจารณาดีๆ
ก็พิจารณาคือเดี๋ยวนี้แหละ
อืม
มาดามออยก็ไม่ได้รับคนมั่วนะเพราะว่า
อืม
แต่ว่ามาดามออยเห็นว่าถ้าแม่เอามาน่ะแม่รับผิดชอบเอาออยรับ
อืมก็คือ
ถ้าแม่เอาไปน่ะ
พูดง่ายๆว่าถ้าจะมาก็เหมือนที่เราพูดถ้าคนใหม่จะมาต้องมีคนเก่ายืนยัน
เมนต้องมีคนเก่าค้ำประกันเอาด้วย
เออ เออค้ำประกันด้วย
ค้ำประกันเวลาเอาถ้าคนใหม่คุณเป็นคนใหม่ถ้าขาดทุนมาคนเก่าต้องรับผิดชอบนะ
อืมอืมแม่ก็เลยต้องเลือกนะ
ต้องเลือกนะคะไม่เลือกไม่ได้ค่ะ
อืม
ฉันมั่นใจฉันจึงเอาไปเพราะว่าเขาไปทำงานอ่ะเราไปทำงานให้บริษัทบริษัทก็อยากได้ผลงานกับเรา
อืม อืม
ถ้าผู้ใดทำเก่งบริษัทก็ให้รางวัลอีกด้วย
อืมก็จะมีลำดับที่เนาะ
เมนลำดับที่1ที่2ที่ 3บ่แม่นว่าไปอันเออระเหยลอยลงไม่ใช่นะคะ
อืม อืม ไม่ใช่ว่าไปทัวร์ไปเที่ยวเนาะ
ไม่ค่ะ เราต้องไป อุ้ยกลัวแม่สิปรับความเข้าใจได้ปะนี่เนี่ย
อืม
หมดพาสปอร์ต9เล่มนะคิดเบิ่งเอาโลด
อืม
กลัวแม่สิทำใจได้แบบนี้แบบไปแบบสบายใจนะปี1ปี2ปี3นี่
อืม
ให้ทุกปีค่ะ
อืม
แต่มันก็ได้ไปเพราะว่า พอมันหาเงินง่าย
อืม
มันหาเงินง่ายกว่าบ้านเฮาจริง
แต่ถามว่าลำบากไหมลำบาก
ที่สุดในโลกด้วยที่สุดในชีวิตของคน
อืม
ที่เกิดมาคือที่สุดในชีวิตเลยมันลำบากต้องแบกหมักไม้นี่
อืม เนี่ยเต็มกระสอบเนี่ยแหละ
ลงขึ้นเขาลงภูอีกต้องเดินสนมอีกต้องโอ้ยเก่งเอ้ยเดี๋ยวแม่จะถ่ายให้ดูปีนี้ล่มกับพ้องกันล่มตะคุบตะคัว บางคนก็หาบนะเก่งบางคนก็หาบแบบว่านี้เวลาไปตกหลุมมันสิลมบึ้มลง
เออ
อันหาบไหมคะกับทับคอค่ะสักแนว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 อยู่ค่ะ
จริงเหรอ อุ๊ย
มันลำบากนะเก่ง
มันเอ้าเขา ส่วนใหญ่เห็นจะเป็นที่ราบๆไม่ใช่เหรอมันมีเขามีอะไรด้วยเหรอ
มันกับมีภูนั่นแหละ
เออเออ
ที่ลาบเขาก็ท่ายเห็นซื่อๆล่ะตอนขึ้นภูนี่ท่ายมันบืนภูเมียกระดอก
อืม แม่ก็ต้อง ค้ำประกันคนที่ไปแสดงว่าเก่งไปได้แม่ค้ำให้เก่งไป
เออ
<laughs> เก่งจะไป
ตั้งแต่ย่างถึงบ่ไหวแล้ว
เก่งจะไปเก็บผลไม้กับแม่ครับเออ
แต่ว่าบางไม้ปีนี้มีตัวหนึ่งงามๆ
เออ
เห็นว่าสวีเดนเขาลงนะ
เห็นเขาถ่ายมาดูอยู่อืม
สวยอันนั้นหมากยูต้อนนี่มันราคาแพงที่สุดจริง
สีอะไร
ราชินีเป็นผลราชินีผลไม้เลยแหละสีเหลืองๆ
สีแดงเหรอ อ๋อสีเหลือง
เหมือนคือจังหมักยมเนี่ยหมักยมสุกเนี่ย
ๆอื ม
เขาเอิ้นว่ายูตรอน
หมักเหลืองหมักแดงหมักดำ
แต่ว่าภาษาของฟินแลนด์เขาเอิ้นอิหยังก่อน
ไม่รู้
ยี่ละหรือว่าอีหยังนี่ล่ะ
ยีระอะไรเงี้ย
เอ้ยหมากอะไรนะไม่จำไม่ได้ แม่เอิ้นแต่ภาษาของสวีเดนเมื่อก่อนแม่ไปสวีเดนไง
อ๋อ เออนี่แม่ก็จะได้ ผลไม้กลับมา เดี๋ยวเราแม่ก็จะเตรียมตัวบินนะคะนี่